ได้หรือยังอ่ะ
<laughs>
เอาฉันเวลาไม่มีคนรีบกิน
ไก่ทอดไก่ทอดฮะ
ใครชวนคุยอย่าคุยเดี๋ยวจะได้ทำงานต่อ
อ่าเขาเขาบอกแล้วอย่าคุยอย่าคุย
เนี่ยไปคุยกับเขาอยู่นั่นแหละ รีบฉันเลย
<laughs> งานกฐิน
ตละ จะได้มีแรง
โอ้
เออเออถ้าอร่อยก็ฉันไป
คนเยอะ
อ่ะเอาพี่น้องมาตอนนี้เริ่ม
ร้อนน้ำมันเดือดแล้วก็ใส่
เริ่มว่างแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมีแต่ลงทานลูกค้าดีจังเลย
เออ
แน่นเป็นลูกค้านะ
คนก็เยอะเนาะกฐินนะเนาะ ช่วงฤดูกฐินก็อย่างเงี้ยเนาะหนึ่งปีมีครั้ง
อิ่มหรือยังเนาะทีมงานลงทานลงครัวเนี่ยมาทำบุญกันด้วยนะเข้าแถวต่อกันไปเป็นแถวเนี่ย
น้ำมันร้อนๆแล้วก็ใส่ แล้วก็สุกละข้าวใส่ลงไปแล
ไอ้คนนั้นไม่รู้ลงไอ้แรง้งานที่ลงไหนน่ะเข้ารอบกับเขานั่น
ว
โอ้ยเป็นตานะถ่ายรูปไปให้เขาดูเนาะ
เออเหอ
มาจากบ้านไหนนะพวกคุณเอ้ย นะ จ้า เอาเอาผ้าไปหนูเอาไม้เสร็จเอาแบงค์สอดในไม้ก่อนใจเย็นๆแล้วอุ้มไปเนี่ยหลวงพ่อนั่งรออยู่เนี่ย
โอ้ยเดือดดีจริงเลยว่ะน้ำมันเออต้องเดือดอย่างเงี้ยเนาะ
ท่านไม่เลือกที่รักมักที่ชังใครเข้าไปให้พรเหมือนกันหมด
<laughs> แก๊สจะหมด <laughs> ก็นึกว่าประหยัดประหยัดไฟ
รักษาสัพพีสัพพโลด้วย
<laughs> แก๊สจะหมด
นะจัตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
<laughs> อ่าครับของอร่อยต้องรอกันนิดหน่อยนะจ๊ะกฐิน
เป็นพรที่ประเสริฐนะ
อืม
ตอนถวายก่อนค่อยปักเอาหมอเห็นหมอหลอยไปปักอีกแล้ว
รอหน่อยนะครับรอหน่อยนะครับลูกค้า
เออเอาถวายผ้าก่อนลูกเอ้ย เดี๋ยวค่อยปัก
อุ๊ยอะไรวะ
เออใจเย็นๆใจเย็นๆเออช่วยนำช่วยชี้นำด้วยเป็นสะพานบุญด้วย
โน่นอ่ะโน่นกำลังขึ้นแล้วครับสองเตา
มันต้องเป็นสะพานบุญ นะถ้าไม่มีสะพานบุญแล้วเข้าไม่ถูกที่
ต้องมาแยกอันนี้นะไม่งั้นมันก็ติดกันอ่ะเนาะ
เห็นผู้สาวก็ได้นะยิ้มเขียวแหงที่ละ
เออ
โอ้
คนเยอะครับคนเยอะใจเย็นๆของอร่อย
อยากว่าเลยเด็กน้อยมูนี่ มันได้ยามผู้ใดวะ ว่า สตังอย่าเพิ่งไปวางเอาเอาใส่ไม้ไม้อยู่ไหนล่ะ
โอ้ร้อนเว้ยอ๋อมีพัดลม
เอาใส่ไม้สตังค์นะเอาใส่ไม้แล้ว วางบนผ้าไปถวายพระ
กระช่วย อันนู้นเสร็จแล้วขึ้นแล้ว
แต่มันเข้าใจยากพระเจ้าก็ได้ พยักหน้าแสดงว่าเข้าใจแล้ว ดูให้เรียบร้อยไม่ต้องรีบกับเขา
สะบัดแรงก็ตะหลิวหักไอ้นั่นหัก
โอ้ตื่นเต้นอะไรป่านนี้ยังไม่หมดเวลาตื่นเต้นเลย
สะบัดแรงเดี๋ยวไอ้นั่นกระชอนหักอีก
ตื่นเต้นทั้งวัน กลางคืนก็นอนไม่หลับทำให้ทำฮอนว่างั้น
งานเข้าอีก
นะเอามาเดินเจ้าค่ะ
เออ อือหือ ไม่พอแล้วแป๊บเดียวหมดแล้วนะ
ยังมีเวลาต้อนรับกันอยู่อีก
สองก็เตามันเล็กอ๋อใจเย็นเดี๋ยวก็ได้ยิน
หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงก็จะมนต์พัระคุณท่านไปพิจารณา
ใจเย็นๆนะคร บ
อาหาร ปฏิสังขายโยอาหารเพล มือสำคัญของคณะสงฆ์นะ มือสำคัญ
เออ ปีกไก่ปีกบนทอดอ่ะ ปีกบนไก่ทอดอร่อย ลงทาน อืม คน
เออ
สู้ๆครับ
เจ้าค่ะ มาลูกมามาทำบุญกันตรงนี้นะทำบุญตามศรัทธา
สาธุบุญครับสวัสดีครับ